จบแล้ว ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง ช่างต้อมด้วยนะครับ
สวัสดีครับFC ทุกท่านแล้วก็ ลูกค้าทุกคน ที่เคารพทุกคน วันนี้ช่างต้อม ได้ขน สินค้าไปรอขึ้นรถแล้วนะครับ ก็ โอเคตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ คือได้ขนไปเรียบร้อย ก็สวัสดีเช้าวัน อังคาร ก็จะมาสีข้าวอีก ก็จะมีเสียงหน่อย โอเค รถน่าจะมาแล้ว ก็ ผมจะแพ็คแล้วก็เอามา วางรอ แบบรถมารับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นรถผมจะถ่ายรูป คือเจ้าของรถเขาไม่อยากออกกล้อง ก็จะขอแกถ่าย แกจะให้ถ่ายหรือเปล่าเนาะ ก็โอเคนะครับ ก็ รอรับ เพราะว่า น่าจะถึงพานทองก็ประมาณ 4-5 ทุ่มก็จะเอาไปตกแต่งกรง แล้วก็จะแพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่ง ไปกระจายออก ต่างจังหวัดนะครับโอเคนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูป <coughs> ตอนขึ้นรถแล้วก็ ถ่ายรูปไว้ท้ายคลิปนะครับใครอยากดูก็ดู ว่า ผลงานมีอะไรบ้างแล้วก็ โอเคนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรก็ ขอทุกท่านมีความสุขนะครับครับสวัสดีครับ
จบแล้ว ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง ช่างต้อมด้วยนะครับ